không nào phải Why? <laughs> <laughs> à. Mà cái cà phê phụ nữ Bọn tên lực thân nhây รถเริ่มมาหลายแล้วพี่น้องเอ้ย ล้างคือเข่าก่อนแล้วมานน้ำล้างคือเข่าก่อนดิน,นี่นี่น,นี่ขัขข้นนี่้ยเข่ากอนเลย่าเลยอ้าวมันกระปุกคักแล่เน,นี่ยนั่นมันก็เป็นคิ้ออาวแต่ว่ารถประจำนี่เด้่ยางฮา,านันหอยมาก่อนอรถบอดี้มาเจ้าจะมา,าะรถบอด,ดีก็รถเบียสุดกันโอ้เนี่ยนี่พ่าขับรถเป็นอ่าโอ้สิงก่อนเนาะโอ้ แทนจี่มากกวอนก็คืนก้อนแต่ว่าแม่แล้วรถเ้่า่อดีรถเข้าดีเล้าสิหักเลยเออรถเ้่าก็ดีขึ้นกันแนวนี้ว่าแต่รถไท้ดีแสดงว่าขึ้นก้อนเนาะ ได้โลเทไรได้เงินแล้วก like ันขนาดเนาะได้โลเทไรล่ะว่าท่านโล่งป่ะฮะสิบเก็ดสิโอยเอาโล่งอะไบนเรื่องได้บินหรือเ่าได้บินคุณตีจังหู หม sí, ู right. uh ่านนี huh. ah ่ไ huh. ด <inaudible> ้เธไหนสิบี่เจ็ดสิบเจ็ดเจ็ดลหรือสิบสี่มู่บ้านนี่ไดไแสดงว่ากระเพรบว่าปันไดเนาะเออได้เจ็ดลอยบ้านนี่แป้แรกอ่าข้าว่ามะขวดกับาะวมันซุกไลเด็ของเอมันเป็นแบบมกแดง่อแต่่างวดถุดท่าย เ,เกอ,อกขอึนกข้นเลยะปะทอกเบืบ้องหน่อกจัดอัอื่นบ่ตทุกความระจอดไบ่เต็มกับข้าวเดียวเลยงมาเลยเพราะเราปทอกเบื้องหน่อบางหน่อหัดเบื้องกี้ยุดฮะเขาว่าทอกเบื้องนี้หันไว้เบื้องนี้มัน,า,า,มนารคนเดเลนกระซ่า แทบมองจอดไม่ควงเองจะเข้าแล้วบ่ติดแล้วบ่เข้าไปติดแล้วบ่รถรถห้าบอดีแล้วเขาข่าวสายมารถเข้าดีสิ่งเลยโ <c ười> มคือพี่กายเนาะพี่กายม,มีคนจัดอันนี้ผู้ใดมาทำ้างมาก,ก่อนกระยาไปกล้าเขาก่อนเขาเลยนี่ สบายดีพอเป็นจะได้ราคากาแฟขึ้น่าลงขักลงแน่แท้บัดคือกาแฟลูกงามมันก็คือว่าลงคือกันะจ้ะงามตีงามเขาบ่ลงเหรอโอ้ยงามอยู่ แล้วบบมันใจทุ่วซองเทือกะมันแมนโบคือว่าเออรถรถดีรถด,ดีมันมือลอยแหนบบุระุระบ่านมือลอยอย็นนีเนาะคนนั่งในได้โบตังเนี่นี่นี่นีโอเคโอ้ย អរេចាទគូឡាបើកនេះມັນក៏ហោមណែเนาะណាណាណាມັນបើកណោអ៊ីឡាចាំទៅអូយ